ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เรื่องพระติสสะ ผู้มักน้อยสันโดษในปัจจัยสี่ อัปปมาทรโตภิกขุ ปมาเทพยทัสสิวา อภัพโพปริหานายะ นิพพานัสเสวะ สันติเก ภิกษุยินดีในความไม่ประมาท หรือเห็นความประมาทว่าเป็นภัย เป็นผู้ไม่อาภัพ คือไม่เสื่อมจากธรรมที่บรรลุแล้ว อยู่ใกล้นิพพานเป็นแน่แท้ ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่อง พระติสสะ พระติสสะอยู่แต่ในถิ่นรับบิณฑบาตแต่ที่บ้านญาติ ทรงประทานสาธุการ ติสสมานพเป็นชาวบ้านในนิคมแห่งหนึ่ง อยู่ไม่ไกลจากกรุงสาวัตถี เมื่ออุปสมบทเป็นภิกษุแล้วก็อาศัยอยู่ที่นิคมหมู่บ้านขนาดใหญ่นั้น ท่านเป็นผู้มักน้อยสันโดษชอบสงัด ปรารภความเพียรสม่ำเสมอ ไม่ชอบเดินทางออกจากเขตนิคม ไม่ไปร่วมงานใดๆเช่นในคราวที่พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทำอสทิทาน การให้ทานที่ไม่มีผู้ใดทำได้เสมอเหมือน ท่านก็ไม่ไปร่วมและแม้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นต้น จะถวายมหาทานท่านก็ไม่ไปร่วม ชอบเอาแต่การบิณฑบาตไปตามบ้านญาติอย่างเดียว คนจึงเรียกท่านว่าพระนิคมติสสะเถระ พระติสสะผู้อยู่ในนิคมเป็นปกติ ต่อมาภิกษุทั้งหลายสนทนากันในพระเชตวันว่า พระติสสะตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปอยู่คลุกคลีตามบ้านญาติ ท่านไม่มาร่วมรับทานของใครๆที่สาวัตถีหรอก แล้วกราบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ พระศาสดาทรงให้ส่งข่าวไปนิมนต์พระติสสะมาเข้าเฝ้า เมื่อท่านมาแล้วก็ตรัสถามว่า เธอเอาแต่ประพฤติ คลุกคลีกับพวกญาติจริงหรือ พระติสสะทูลว่า ข้าพระองค์ไม่ได้คลุกคลี เพียงแต่อาศัยอาหารจากพวกญาติ ได้อาหารเพียงแค่พอจะกลืนกินได้ เมื่อได้อาหารไม่ว่าจะประณีตหรือไม่ประณีต ก็ฉันพอให้อัตภาพดำเนินไปได้ จึงไม่เห็นประโยชน์ที่จะแสวงหาอาหารจากที่อื่นๆอีก จึงไม่ได้มาสาวัตถีพระเจ้าข้า พระศาสดาทรงประทานสาธุการว่า ดีละ ดีละภิกษุ แล้วตรัสว่า การที่เธอได้เราเป็นอาจารย์แล้วเป็นผู้มักน้อย เป็นเรื่องไม่น่าอัศจรรย์นัก เมื่อเทียบกับความมักน้อยของพระโพธิสัตว์ เพราะความมักน้อยเป็นแบบแผนเป็นประเพณีของเรา ภิกษุทั้งหลายกราบทูลขอให้ตรัสเล่าก็ทรงเล่า สมัยที่พระองค์เป็นนกแขกเต้าอาศัยอยู่ที่ต้นมะเดื่อริมแม่น้ำคงคา มีความมักน้อยจิกกินแต่ผลและใบมะเดื่อเฉพาะต้นเท่านั้น เมื่อไม่มีผลและใบก็จิกกินเปลือก ท้าวสักกะทรงต้องการทดสอบความมักน้อยจึงใช้อานุภาพทำให้ต้นมะเดื่อตาย นกก็ยัง ไม่ย้ายที่อยู่ ยังจิกกินแต่กิ่งและตอแห้งนั้น และยังอาศัยอยู่ที่ตอไม้นั้น ท้าวสักกะ เห็นว่านกมีความมักน้อยจริง จึงเสด็จมาสอบถามสาเหตุที่ยังอยู่ ที่ตอไม้ผุ นกตอบว่า ข้าพเจ้าอยู่รักษาไมตรีกับต้นไม้นี้ ถามว่า ทำไมไม่ทำอย่างนกตัวอื่นทำ นกตอบว่า นกเหล่านั้นคบหาต้นไม้ที่ผลไม้ เห็นแต่ประโยชน์ตน ทำลายพวกพ้อง ท้าวสักกะพอใจมาก ตรัสให้ขอพร นกกล่าวว่า ถ้าต้นไม้นี้กลับมามีผลมีใบ ข้าพเจ้าจะยินดีดุจได้ขุมทรัพย์ ท้าวสักกะจึงนำน้ำมารดต้นมะเดื่อก็กลับมามีใบมีผลน่ารื่นรม จบแล้วทรงยกย่องพระติสสะว่าภิกษุพึงเป็นผู้มักน้อยเช่นเดียวกับพระติสสะ ภิกษุผู้ประพฤติอย่างนี้จะไม่เสื่อมจากมรรคและผล ย่อมอยู่ใกล้นิพพานทีเดียว แล้วตรัสภาษิตนี้ อัปปมาทรโตภิกขุ ปมาเทพยทัสสิวา อภัพโพปริหานายะ นิพพานัสเสวะ สันติเก ภิกษุยินดีในความไม่ประมาท หรือเห็นความประมาทว่าเป็นภัย เป็นผู้ไม่อาภัพ คือไม่เสื่อมจากธรรมที่บรรลุแล้ว อยู่ใกล้นิพพานเป็นแน่แท้ จบพุทธดำรัสพระติสสะบรรลุพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาสี่ อธิบายพุทธภาษิต ไม่เสื่อมจากคุณคือไม่เสื่อมจากสมถะและวิปัสสนา หรือจากมรรคและผล หรือไม่เสื่อมจากการจะบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุ และจะไม่เสื่อมจากคุณที่ได้บรรลุแล้ว ดำรงอยู่ใกล้นิพพาน หมายถึง ใกล้กิเลสปรินิพพาน คือการดับสนิทของกิเลสและใกล้ อนุปาทาปรินิพพาน อุปาทานขันธ์ห้าดับสนิท คติธรรมความรู้ อปปิชตา ความอยากอันน้อย ความปรารถนาน้อย ความมักน้อย เป็นคุณที่ตรงข้ามกับปาปิจฉา ความปรารถนาชั่ว ความมักมาก คือผู้ใดประกอบด้วยอัปปิจฉตา ผู้นั้นจะปกปิดคุณของตน เช่นมีศีล มีสุตะมาก มีปัญญา หรือสิ้นกิเลสแล้ว ก็ไม่ปรารถนาบอกแก่ใครๆ ไม่อวด